ถาม เมื่อเราเมื่อเชื่อมจักรวาลได้ เราสามารถเสกนี้ได้ ถ้าทำได้จริงๆ ป่านนี้ทำไม ก็เสกตัวเองเป็นเศรษฐี สุขภาพแข็งแรง อายุยืน เป็นอมตะ แล้วสิคะ ตอบ ใช่ครับ เราสามารถเสกให้ทุกคนทุกประเทศ ร่ำรวย มั่งคั่ง มั่งมีศรีสุข มีได้แล้วแน่นอน หรืออยากรวยคนเดียวก่อนก็ได้นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ยุคทองใหม่ที่จะเข้ามานี่ไงครับ คือผลที่เรารวมได้รวมกันเสกขึ้นมา ส่วนใครที่ตื่นก่อน เชื่อมต่อก่อน จิตจักรวาลได้ก่อน อยากจะรวยก่อน มั่งมีก่อน ก็เสกสุขไปก่อน โลกใหม่ได้เลย ก็จิตเขาไปไวกว่ากาย จึงต้องรู้สึกให้จิตเต็มก่อน กายจึงจะเต็มตาม แล้วจิตเราล่ะ เต็มก่อนแล้วหรือยัง นั่นล่ะคือประเด็น